ธุรกิจร้านอาหารเนี่ยคู่แข่งเยอะอยู่แล้วทำไมถึงจะเข้าไปในธุรกิจที่มีคู่แข่งเยอะไม่ได้ ปัจจุบันสุกี้ตี๋น้อยเรามี ยี่สิบห้า สาขายอดขายปี สองห้าหกสาม เนี่ยตั้งแต่ต้นปีจนถึงเดือนกันยายนประมาณ ห้าร้อย กว่าล้าน ด้วยความผิดพลาดที่ครอบครัวเนี่ย เคยทำมาก่อน ก็คือตอนที่เปิดร้านอาหารขนาดใหญ่ ชื่อเรือนปัญญา แต่เราก็พบว่าการควบคุมมาตรฐานเนี่ยมันยากมากเลยคิดว่าจะทำอะไรที่สามารถควบคุมมาตรฐานได้ เลยมองว่าสุกี้เนี่ย น่าจะทำได้ เพราะว่าเราสามารถเตรียมวัตถุดิบจากครัวกลางได้ และอีกอย่างหนึ่งอะค่ะ คือสุกี้เนี่ยเป็นอาหารที่ไม่ได้ตามกระแส อยู่กับคนไทยมานานแล้ว แต่เราเนี่ยเอามาปรับให้มันเป็นมากกว่าสุกี้ทั่วไปค่ะ เราเนี่ยใช้ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เรา offer ลูกค้าในราคานี้ แต่เราเนี่ยให้ลูกค้ามากกว่าราคาที่เราขายบรรยากาศที่ดี เราให้ที่จอดรถที่กว้างขวางความสะดวกสบาย การบริการมาตรฐานอาหารความสะอาด ที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยรู้สึกมันเหนือความคาดหมายอะค่ะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ยเฟิร์นคิดว่าเป็นราคาที่แบบจับต้องทุกกลุ่มได้ค่ะ ไม่ต้องรอวันโอกาสพิเศษอะไร มาทานเมื่อไหร่ก็ได้ มากับใครก็ได้อะค่ะ คืออยากให้เป็นร้านอาหารที่ลูกค้าเนี่ยรู้สึกสบายใจเวลามาทานนะคะ เวลาเปิดปิดของร้านสุกี้ตี๋น้อยคือเที่ยงวันถึงตีห้าค่ะ เราตั้งใจว่าจะเจาะลูกค้าทุกกลุ่มอยู่แล้วนะคะ และประเทศไทยเนี่ยมีพนักงานช่วงออฟฟิศนะคะ แล้วก็มีพนักงานกะดึก นักเรียนนักศึกษา พอเลิกเลิกงานปุ๊บห้างปิดแล้วไม่สามารถเข้าไปทานในร้านอาหารได้อย่างเงี้ยค่ะ เราก็มี option สุกี้ตี๋น้อยที่สามารถเข้ามาได้บรรยากาศเดียวกับทานในห้างค่ะ โควิดก็หนักสุดจริงๆ มันทำให้เราเนี่ยปิดร้านอาหารเลยนะคะ ตอนโควิดนะคะ ปัญหาเนี่ยคือว่าร้านสุกี้ตี๋น้อยเป็นบุฟเฟ่สุกี้ที่ไม่ได้รองรับในเรื่องของ Take away หรือ Delivery ในคืนที่รู้ว่าต้องปิดอ่ะ คือเฟิร์นก็ต้องคิดทันทีว่าจะทำยังไง บิลมันก็ยังมาค่าวัตถุดิบก็ยังมา แต่ในความที่ว่าเราเนี่ยปกติเป็นบุฟเฟ่สุกี้ทำยังไงให้ลูกค้าปกติของเราเนี่ยรู้สึกยังคุ้มในการซื้อ Take away แต่ยังมีความบุฟเฟ่เราเลยทำแค่แบบเป็นอาหารกล่องขายในราคา สามสิบเก้า บาท ลูกค้าก็มาสนับสนุนเราในช่วงนั้น พอเริ่มมีเวลาคิดว่าจะทำอะไรจริงจังก็จะเป็น Take away สุกี้เซ็ต แบรนด์สุกี้ตี๋น้อยเนี่ยประสบความสำเร็จ เพราะว่าเราให้ความสำคัญกับลูกค้าค่ะ เราให้วัตถุดิบอาหารที่เราเชื่อว่ามากกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท เราให้การบริการ เราให้บรรยากาศที่ดีค่ะ รับฟังความคิดเห็นจากลูกค้าทั้งโซเชียลมีเดียของเรา Facebook ทั้งลูกค้าที่มาทานในร้านมีคำติชมอะไร เราจะให้พนักงาน feedback กลับมาตลอด แล้วเราจะปรับทำให้เป็นวัฒนธรรมสุกี้ตี๋น้อยให้ได้อะค่ะ ร้านอาหารเนี่ยจะประสบความสำเร็จหรือไม่เนี่ย เราต้องดูว่าลูกค้ามาทานร้านเราหรือเปล่า เขากลับมาทานอีกหรือเปล่า ทำไมลูกค้าถึงกลับมาอีก แสดงว่าเราต้องมองจุดนั้นจุดเด่นของเราคืออะไร แล้วก็ปรับให้มันดีขึ้นพัฒนาเรื่อยๆค่ะ
กสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ